สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้สิมาสรุปนะครับว่ามีอาจารย์ใดเข้าแหน่ ช่องน้องพิงเพลง Channel นะครับ เป็นแค่แนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ บ่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันคนแรกนะครับ อาจารย์ท่านแรก เลขอาจารย์เต้ยนะครับ เพิ่นให้บนล่างนี่ ศูนย์สี่ เอ้ย สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า สี่ห้า เข่า เข่า ศูนย์สี่ บนนะครับ เพราะว่าเลข เอ่อ ลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งเพิ่นออก เลขท้ายสามโตห้าศูนย์สี่ ข้างล่าง สามหนึ่ง นี่ของเพิ่นเข่า สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ นะครับ ก็ถือว่าเข่านะครับเด้อ มาเบิ่งอาจารย์เลขประจำวันอาทิตย์นะครับ เลขประจำวันอาทิตย์ นี่งวด มันมีหนึ่ง มีสาม เข่าสามหนึ่งข้างล่าง แล้วก็สี่ หา หาก็มีนะครับ แต่บ่มีศูนย์ หาสี่ แต่บ่มีศูนย์ใส่ข้างบน เข่าข้างล่างตรงๆนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็มาเบิ่งของอาจารย์บุรีรัมย์นะครับ <coughs> อาจารย์บุรีรัมย์เพิ่นให้วิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง สองตัวบนเพิ่นให้ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหก สามตัว สามตัวบนเพิ่นให้สี่ศูนย์ห้า สี่หนึ่งห้า สามศูนย์หก สามหนึ่งหก เก้าศูนย์สาม เอ่อ ฉลากกินแบ่งสามตัวท้ายเพิ่นออก ห้าศูนย์สี่ กับสามหนึ่ง นี่ครับ เข่าโตเต็มๆนะครับ สี่ศูนย์ห้า แต่วิ่งล่างบ่เข่านะครับ เพิ่นให้ แต่บนน่ะเข่าโตด โตด บางงวดเพิ่นก็เข่าตรงเต็งเต็งนะครับ แต่งวดนี้เพิ่นเข่าโตด หามาเบิ่งอีกท่านต่อไปนะครับ อาจารย์กาฬสินธุ์ นี่สถิติของเพิ่นนะครับ เพิ่นให้เจ็ดกับสี่กับเข่าหนึ่งเจ็ด เข่าเจ็ด ล่าง เพิ่นให้สี่กับศูนย์ อ่า สามตัวออกหกเก้าศูนย์กับหกศูนย์กับเข่าศูนย์ งวดนี้เพิ่นให้เก้ากับสี่กับเข่าออกห้าเก้าสามกับเข่าเก้า ออกสี่สองกับเข่าสี่สอง งวด งวดนี้เพิ่นให้หกกับศูนย์ มันออกห้าศูนย์สี่กับเข่าสามกับสามหนึ่งกับเข่าศูนย์นะครับนี่ ถือว่าเพิ่นแม่นนะครับ อาจารย์กาฬสินธุ์ แล้วก็อาจารย์บุรีรัมย์เมื่อกี้ก็แม่นมาก อาจารย์บุรีรัมย์นี่เพิ่นสิเข้าบ่อยนะครับนี่ อาจารย์บุรีรัมย์ติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมหาแนวทางมาให้ เข่าสามโต เข่าบ่อยมาก ก็แค่เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ อาจารย์กาฬสินธุ์ ที่จริงเฮามาเทียบเบิ่งสองอาจารย์นี้ก็ได้ สามอาจารย์นี้ อาจารย์กาฬสินธุ์ อาจารย์บุรีรัมย์ นี่มาเบิ่งอาจารย์บูครับ อาจารย์บลูให้วิ่งบนห้า สองตัวให้ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า เพื่อเข่าลักลอยนะครับ เข่าห้าศูนย์สี่ สามหนึ่งกับเข่าเหล็กเข่าหาครับลักลอย อาจารย์บูมันเข่าลักลอย ต่อไป อาจารย์พนมไพร อาจารย์พนมไพรให้วิ่งบนหนึ่ง วิ่งล่างแปด ล่างให้หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปดสอง แปดสาม แปดห้า ฉลากกินแบ่งออกห้า ศูนย์สี่ กับสามหนึ่ง ห้าศูนย์สี่ กับสามหนึ่ง เพื่อเข่าล่างได้ครับนี่ หนึ่งสามสามหนึ่ง อาจารย์พนมไพร ติดตามไว้ครับ ติดตามไว้ ต่อไปครับ เข่าหลายแห้ง อาจารย์นี อาจารย์นีเข้าเกือบทุกงวดนะครับ ให้สามสี่หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามสี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง สามสี่ สาม ฉลากกินแบ่งออกหาศูนย์สี่กับเขานี่สี่ศูนย์ครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ข้างล่างสามหนึ่งกับเขานะครับนี่ เข้าตรงๆเลย ปกติภาษีเข่าแถวนี่แต่งแต่งวันนี้มาเข่าข้างบนแบบนี้นะครับ อาจารย์นี อันนี้ก็สามารถเอาไปจับกับอาจารย์อื่นได้ครับ ว่าอาจารย์ใดที่เพิ่นเพิ่นให้สองตัวมาเราก็เอาไปจับใส่ก็ได้ครับ หกตัวต้องมาให้เห็นครับ อาจารย์นีหกตัวต้องมาให้เห็นสองตัวบนล่างนะครับ ต่อไป เลขวิ่งเซียนหนองคายให้วิ่งล่างสามเข้าตรงๆเลยนะครับนี่ สามตัวออกห้าศูนย์สี่ ข้างล่างสามหนึ่งเข้าสามตรงๆเซียนหนองคาย ตัวประกบ ศูนย์เก้าเก้าไม่เข้านะครับ สองตัวสามศูนย์สามเก้าไม่เข้าเข้าแต่วิ่งนะครับเข้าแต่ตัวเดียว เลขวิ่ง อาจารย์นี ต่อไป อาจารย์นนท์ครับ อาจารย์นนท์ วิ่งบนศูนย์กับสาม วิ่งบนศูนย์กับสาม สามตัวออกห้าศูนย์สี่เข้าศูนย์นะครับอาจารย์นนท์ ข้างล่างสามหนึ่ง สองตัวบนให้ศูนย์สามศูนย์เก้า อ่าสองตัวไม่เข้านะครับเข้า วิ่งเข้าวิ่งตัวเดียวนะครับศูนย์ นี่ครับ ติดตามไปครับ สามสี่อาจารย์หาอาจารย์แล้วเข้าหลายครับหลายอาจารย์อยู่นี่เลขมาต่อไป เลขสาวใหญ่วิ่งบน ตัวเดียวให้ตัวเดียวนั่งครับวิ่งบนตัวเดียวศูนย์ สองตัวเพิ่นให้ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด สามตัวออกห้าศูนย์สี่ข้างล่างสามหนึ่ง นี่เพิ่นเข่าศูนย์สี่เลยนะครับ เข่าศูนย์สี่เลย เลขสาวใหญ่ ติดตามไว้ครับ ต่อไป เลขอาจารย์ต้อยครับ เลขวิ่งอาจารย์ต้อยเพิ่นให้วิ่ง วิ่งหนึ่งกับสองเพิ่นบ่ได้บอกบนล่างนะครับ สามตัวออกห้าศูนย์สี่ กับสามหนึ่ง ห้าศูนย์สี่กับสามหนึ่งกับเข่า เข่านี่นะครับนี่ เข่าหนึ่งข้างล่างสามหนึ่ง อ่าครับก็คือสรุปให้เบิ่งนะครับเลข เลขที่เข่าของแต่ละอาจารย์ ช่อง น้องพิงน้องเพ่ง Channel ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามกด Subscribe กดแชร์ กดติดตามไว้อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้แน่ด้วยครับเพื่อเป็น แนวทางและขวัญกำลังใจให้ในเหตุใน งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถ้ามาติดตามกันต่อเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับผู้ใดถึงหน่อยถูกหลายก็ว่ากันไปเด้อครับขอบคุณครับ